สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง SSD นะครับ NVMe ที่เป็น สอง ค่ายนะครับ ระหว่าง Western Digital นะครับ กับตัว Samsung นะครับ ตัว Pro นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าถ้าสเปคนะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD NVMe M.two นะครับ ระหว่าง สอง ยี่ห้อนี้นะครับ เพื่อนๆจะเลือกอะไรนะครับ โดยวันนี้นะครับ ผมให้ใช้ตัว Google Bard นะครับในการ compare นะครับ ระหว่าง SSD NVMe WD Black นะครับ SN แปดห้าศูนย์ X นะครับ กับตัว Samsung 980 Pro ที่อยู่หนึ่งเทราไบต์นะครับ มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันส่วนในส่วนของตัว Western Digital ก่อนนะครับ หรือว่า WD นะครับ WD นะครับ มันจะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่ไม่มีแผงระบายความร้อนนะครับ กับรุ่นที่มีแผงระบายความร้อนนะครับ ขนาดตัว Western เองจะมีขนาดความจุก็คือหนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์ แล้วก็สี่เทราไบต์นะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าในส่วนของตัว Samsung นะครับผมตัว เก้าแปดศูนย์ Pro นะครับ มันจะมี สองห้าศูนย์ นะครับ ห้าร้อย จิก นะครับหนึ่งเทราไบต์ แล้วก็สองเทราไบต์นะครับ แปลว่าความจุสูงสุดอยู่ที่สองเทราไบต์ แล้วก็ในส่วนของ Samsung จะไม่มีแผงระบายความร้อนนะครับ เรามาดูตัวนะครับ ที่ตัว Google Bard ทำการ compare ให้นะครับ อยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ เอามาเอาขนาดหนึ่งเทราไบต์มาชนกันนะครับ สำหรับคอลัมน์ด้านซ้ายก็คือเป็นของ Western Digital นะครับ ในส่วนของด้านขวาจะเป็นของ Samsung นะครับ ขนาด Storage นะครับ ก็คือเท่ากันอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์ อย่างที่ผมบอกไว้แล้วนะครับ ก็คือสูงสุดของ Western จะอยู่ที่สี่เทราไบต์นะครับ สำหรับตัว Samsung จะอยู่ที่สองเทราไบต์นะครับ Small Form Factor นะครับ ก็รองรับได้ทั้งที่เป็น M.two นะครับ สองสองแปดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว Western นะครับ มันจะรองรับนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือรองรับที่เป็น สองสองสามศูนย์ ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเป็น Samsung จะรองรับแค่ สองสองแปดศูนย์ นะครับ สำหรับโมเดลตัวนี้นะครับ ตัว controller ก็จะเป็นของยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะครับ ก็คือของ Western เองก็จะเป็น WD Black นะครับ จี สอง Controller แต่ถ้าเป็น Samsung ก็จะเป็น Samsung Elite Controller นะครับ ตัว เอ็น เอ เอส Flash นี่ครับก็คือเท่ากันนะครับ ในส่วนนี้ของ พี ซี ไอ ก็คือเป็น พี ซี ไอ สี่ ทั้งคู่นะครับ พี ซี ไอ อี สี่ ทั้งคู่สำหรับนะครับไฮไลท์ก็คือในส่วนของ read แล้วก็ write read คือการอ่านนะครับ write คือ speed การเขียนนะครับผมสำหรับถ้าดูจากตัว read ก่อนละกันนะครับ read นะครับตัว WD จะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย เมกะบิต per second นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Samsung จะอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ถ้าเป็นการเขียนจะอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะครับสำหรับ Western แต่ถ้าเป็นการเขียนของ Samsung จะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ตัว Random นะครับ Read Speed นะครับ อันนี้ก็คือทดสอบเป็นพวกไฟล์ สี่ เค นะครับ ตัว Western ก็จะมากกว่าอยู่ สองแสน นะครับ สองแสน ไอ ออป นะครับ ก็คือ Speed Read ดีกว่านะครับ ถ้า Speed Write นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะต่างกันอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะครับ แสนหนึ่งของ ไอ ออป อันนี้อยู่ล้านหนึ่ง ไอ ออป นะครับ อันนี้อยู่ที่ล้านก็แปลว่าต่างกันแค่ หนึ่งแสน ไอ ออป นะครับ ระยะเวลาในการใช้งานก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า million hour นะครับผม warranty ห้า ปีทั้งคู่นะครับ ในส่วนของราคานะครับตัว Western นะครับ Digital จะแพงกว่าตัว Samsung นะครับ ถ้าดูจากในหน้าเว็บไทยนะครับ Western อยู่ที่ หนึ่ง เทเนาะก็จะอยู่ที่ ห้า ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเป็น West แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว Samsung จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ จะต่างกันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ในส่วนนี้สำหรับ Google Bard ที่เขาบอกมาไว้ก็คืออย่างที่ผมบอกเองก็คือตัว West WD จะสูงสุดอยู่ที่ สี่ เทราไบต์นะครับ และ Samsung จะอยู่แค่ สอง เทราไบต์นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ตัว WD จะมีทั้งในส่วนของ Heatsink แล้วก็ไม่มี Heatsink แต่ถ้าเป็น Samsung นะครับ จะไม่มี Heatsink นะครับ จะมีตัวเดียวนะครับสำหรับนะครับใครนะครับที่กำลังตกใจอยู่ไม่ได้ตกใจอาจจะสงสัยอยู่ว่าเอ้ยจะซื้อแบรนด์ WD หรือว่า Samsung ดีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชื่นชอบอยู่ที่ความสวยงาม แต่เอาจริงๆนะครับ ในส่วนของตัวนะครับตัว WD ก็สวยเหมือนกันนะครับ ตัวที่มันมีแผงความร้อนระบายนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็อาจจะแลกมากับราคาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ รหัสมันไม่เหมือนกันนะครับ รหัสตัวมีแผงมีความร้อนก็คือเป็น เอช อี ถ้าไม่มีก็จะเป็น ศูนย์ อี นะครับ ที่ลงท้าย เราดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูจากรูปโมเดลนะครับสำหรับตัวที่มี ระบายความร้อนมันก็จะมีแค่ถึงสองเทราไบต์นะครับสี่เทราไบต์จะมีแค่แบบไม่มีแผงระบายความร้อนอย่างเดียวนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการเปรียบเทียบนะครับ จริงๆราคามันต่างกันประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นะครับเอาจริงๆถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ใช้ Word Excel PowerPoint ดู YouTube นะครับแล้วก็อาจจะมาตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ไม่ได้เป็นแบบงานกราฟิกจริงๆ จังๆนะครับ ก็เราก็เลือกตัวที่เป็นตัว Samsung นะครับ เก้าแปดศูนย์ Pro ก็ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคานะครับ เพราะว่า speed จริงๆ มันต่างกันนิดเดียวนะครับ speed read write นะครับ ในส่วนนี้ก็ต่างกันไม่มากนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง สอง แบรนด์นะครับ Western Digital กับตัว Samsung ของ Hard Disk ssd nvme นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ